JK โน๊ะขอนำเสนอให้ท่านได้รับชมกับที่ดินแปลงสวยนะคะ ซื้อเก็บไว้เก็งกำไรก็ได้นะคะ หรือว่าจะซื้อไว้สำหรับสร้างบ้านไว้พักอาศัยนะคะ แปลงนี้ด้านหลังนะคะ วิวแบบนี้เลยค่ะทุกท่าน ทำโฮมสเตย์ได้นะคะ บรรยากาศดีค่ะ ท่ามกลางธรรมชาตินะคะ ไว้พักผ่อนก็ได้ค่ะทุกท่าน ทำฟาร์ม ทำสวนเกษตรอินทรีย์ได้หมดเลยค่ะ หรือว่าจะปรับเปลี่ยนเป็นร้านกาแฟร้านอาหารริมน้ำก็ได้นะคะ ที่ดินขนาดเนื้อที่กว้างๆค่ะ หนึ่งไร่นะคะ อยู่ติดถนนค่ะทุกท่าน ทำเลสงบนะคะ มีหมุดที่ดินปักไว้นะคะ ถนนหน้าที่ดินกว้างเดินทางสะดวกด้านหลังติดน้ำบรรยากาศร่มรื่น เดินทางสะดวกค่ะ อยู่ใกล้กับสวนเสือศรีราชา สิบแปด กิโลเมตรนะคะ แปลงนี้นะคะทางด้านเจ้าของขายเองค่ะ ในราคา หนึ่งล้านห้าแสนบาท ที่ดินนสสามกนะคะ ซึ่งกำลังเปลี่ยนเป็นนสสี่ค่ะ สามารถปรับเปลี่ยนได้นะคะทุกท่าน สามารถที่จะทำเป็นต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านพักโฮมสเตย์ไว้พักผ่อนนะคะ ประกอบธุรกิจได้หมดเลยนะคะ บรรยากาศแบบนี้สนใจโทรคุยค่ะ นัดชมพื้นที่ได้ด้วยตนเอง ติดต่อตามเบอร์โทรใต้คลิปเลยนะคะ สวัสดีค่ะ